ตัวสุดท้ายตัวที่ 30 พอดี มาแล้วครับปืนระดับสีทองมาแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับเกม Metal Slug กันอีกเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ห่างเหินเดินห่างหายไปหลายวันก็ได้กลับมารันวงการเกมกันแล้วครับ เย้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนคลิปก่อนๆนั่นแหละ เราจะมาสุ่มตามหาตัวละครและปืนใหม่กันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ความสามารถตัวละครใหม่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้อ่านมาครับ แต่ผมเห็นว่า skill นางนี่แบบเท่มาก ผมก็เลยอยากได้ครับ skill ของนางนั้นก็คือการบินขึ้นไปบนฟ้าสู่ภพภูมิเทวดา ยิงกระสุนลงมาจุติเป็นพญานาคาลูกศากยมุนี
ลูกเป็นใครถามจริงๆเถอะน้องแรกบอกว่าน้องก็บอกว่าน้องเป็นลูกขององค์พระสยมุนีสายวิทยาศาสตร์1,000,000%ไม่ใช่ร้อยนะ1,000,000%เลย
คือเห็นน้องเขาดังมากครับ เลยจะมาขอพึ่งบารมีน้องเขาหน่อยครับ เพราะว่าไถ TikTok ไปที่ไหนก็เจอ ตัวละครใหม่ก็จะเป็นตัวละครสายโจมตีครับ ซึ่งผมอยากได้มาก แต่ผมเชื่อเลยว่าน่าจะได้ตัวละครเก่าอีกแน่นอนครับ ตัวละครเก่านี้ผมก็ยังไม่มีครับ ถ้าได้มาก็ถือว่าดีนั่นแหละครับ ตัวละครนี้น่าจะชื่อว่าลิลิสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษแบบเป๊ะเวอร์ ส่วนปืนใหม่ก็จะเป็นปืนใบมีดนี่แหละครับ รู้สึกว่ามันจะเท่มากครับ คือยิงออกไปแล้วก็มีใบมีดควงกลับมาด้วย บอกเลยว่ารู้สึกว่าชอบใจ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะผิดตู้ครับ อันนี้เป็นตู้ที่ขุดจอบแดงหรือเปล่าเนี่ย เราจะมาขุดแค่ตู้จอบทองก็พอครับ เพราะว่าจอบแดงเรามีอยู่น้อยนิดเอาไว้สุ่มปืนอื่นดีกว่า ส่วนรางวัลในตู้ก็จะมีแบบปืนเดิมๆเป๊ะเลย มีเพิ่มมาแค่ปืนใบมีดโกนนี่แหละครับ ที่เขาให้ลองเล่นมาก็รู้สึกว่าคล้ายกับปืนสไนครับ รู้สึกจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปขุดหาตัวละครกันก่อนดีกว่าครับ ผมจะขุดแค่ 30 ที่ขุดก็พอครับ แต่เรามีอยู่1ครับ เราต้องซื้อแล้วแหละจังหวะนี้กดไปที่ 34 ลดลงมาเหลือ 29 ก็พอแล้วครับ เสียเพชรไปทั้งหมด 408 ขออภัยครับ 487 ขออภัยครับ แป๊บหนึ่ง
มากเป็นจำนวนถึง7 7ล้าน6ขออภัยค่ะ706เดี๋ยวแป๊บนึง768
เดี๋ยวเราไปเริ่มขุดกันเลยครับ เอาเป็นว่าขุดทีละ10ครั้งเลยแล้วกัน ขุดทีละครั้งนี่น่าจะยากแน่นอน ไปครับ 10 ครั้งแรกยังไงเอ่ย กระเป๋าจดหมายเต็มไปอีกละ อันนี้ผมจะปักลงตรงแบบกลางเป๊ะๆเลยนะ เผื่อ10ครั้งมันจะออกตัวละครมาให้เรา ไป ยังไงไม่น่าจะได้หรอกครับ ถ้าใครได้นี้บอกเลยว่าดวงดีมาก ได้เป็นพวกเศษเหล็กปืนมาแล้วก็อะไรนะครับเนี่ยน่าจะเป็นปืนหรือไม่ก็ตัวละครหรือเปล่า ใช่ครับ ได้เป็นทามะมานั่นเอง ข้ามไปครับ ครั้งที่ 20 ครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะมีมาหรือเปล่าตัวละครเนี่ย จะเลือกปักไปทางซ้ายแล้วกันครับ ถ้าที่เดิมเดี๋ยวมันจะได้ตัวละครซ้ำๆอีก เพราะงั้นเราก็ต้องเปลี่ยนที่ขุดบ้าง แต่ด้านในมีอะไรออกมาเอ่ย เหมือนจะเป็นพวกเศษเหล็กและก็อันนี้อะไรเนี่ย เป็นตัวละครครับ ได้นาเดียมา ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งที่ 30 นั่นเอง ตรงนี้เราจะเลือกปากทางไหนดีว่าทางซ้าย หรือว่าตรงกลางดีกว่าครับ เอาตรงกลางแบบเป๊ะๆตรงแสงประกายนั้นเลย มาดูซิว่าตัวละครเราจะได้ตัวใหม่หรือว่าตัวเก่ากันอีกรอบนี้ แสงวิบวับมาแล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ย มาแล้วครับ ตัวละครสีม่วงหรือเปล่าเนี่ย เอารอบนี้ได้เป็นปืนครับ เป็นปืนน้ำแข็งมานั่นเอง ยืนยันด้วยครับ ตัวสุดท้ายตัวที่ 30 พอดี เปล่งประกายสีส้มออกมา ได้เป็นน้องลิลิตนั่นเองจริงๆอยากได้ตัวละครใหม่มากกว่าครับ
จับได้แล้ว ฉันจะรักษาอย่างดีเลย
เพราะว่ามันเป็นสายโจมตีไง แต่ที่ผมเคยสุ่มตู้นี้มาก็ไม่เคยได้ตัวละครใหม่ล่าสุดเลยครับ ได้แต่ตัวละครเก่านั่นแหละ แต่ก็ถือว่าดีครับ เพราะตัวนี้ผมยังไม่มีไง ไปครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มหาปืนกันต่อเลยดีกว่าครับ รอบนี้จะแบบกดข้ามแอนิเมชันไปเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็กดไปทีละ10ครั้งเหมือนเดิมครับ มาดูซิว่า10ครั้งแรกจะเป็นยังไง กระเป๋าจดหมายก็เตือนอยู่ได้ตลอดครับ มาแล้วครับ ได้เป็นเศษเหล็กสีรุ้งมาด้วย แล้วผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเรากดข้ามแอนิเมชันมันไม่ให้เราเลือกที่ปักเนาะ แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ มันไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราเร่งคลิปกันเลยดีกว่าครับ ได้มาแล้วครับ ปืนใบมีดบินระดับสีส้มนั่นเอง ต่อครับ มาแล้วครับ ปืนระดับสีเหลืองได้เป็นปืนอะไรเอ่ย ได้เป็นปืนเกตลิงครับ ถือว่าได้อยู่แหละ ไม่แน่ใจว่าออกในครั้งที่เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูตารางเอาครับ ขุดมาจนถึงรอบที่ 80 ก็ยังไม่ออกเลยครับ ผมก็เลยเลือกขุดทีละครั้งเอา มาแล้วครับ ปืนระดับสีเหลือง ปืนอะไรเอ่ย เป็นปืนใบมีดโกนนั่นเองครับ โอ้ได้แล้วแต่เป็นระดับสีเหลืองเองไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้ครั้งที่เกือบ 90 แล้วแหละครับ กว่าจะได้บอกเลยว่าโคตรเกลือมาก ขุดปืนระดับสีเหลืองต่อในรอบที่ 3 กันครับ ไปดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ปืนอะไรมา ปืนระดับสีเหลืองในรอบที่ 3 ได้เป็นปืน แกตลิงนั่นเอง ได้มาซ้ำ2บอกแล้วครับ แต่เอาเป็นว่ามันได้อัพดาวอยู่ครับ ถือว่าดีอยู่มั้งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดีหรือเปล่า แต่ครั้งนี้แบบขุดไม่กี่ครั้งมันก็ออกแล้วนะ ถือว่าดวงน่าจะดีมั้งเนาะ เดี๋ยวมาดูตารางกันสักหน่อยครับ นี่ไงแกตลิงได้มาในครั้งที่ 67 ปืนใบมีดบินได้มาในครั้งที่ 89 แล้วก็ปืนแกตลิงอีกกระบอกหนึ่งก็ได้มาในครั้งที่ 70 ครับ ต่อไปก็จะขุดหาปืนระดับสีทองกันแล้วครับ มาดูซิว่าเราจะได้ปืนอย่างใจหวังกันหรือเปล่าไป73 ครั้งแล้วครับ รอบนี้น่าจะออกปืนระดับทองได้แล้วหรือเปล่า ต้องเลือกขุดดีๆหน่อยครับ เอาไปทางขวาแล้วกัน ปักลงไป ไม่รู้จะได้ไหมนะ มาลุ้นกันครับ มาแล้วครับ ปืนระดับสีทองมาแล้ว ได้เป็นปืน AK นั่นเอง โอ้ ถ้าได้เป็นปืนใหม่ผมว่าจะไปสุ่มตัวละครใหม่ให้ได้ แต่อันนี้ได้เป็น AK มาครับ เอาเป็นว่าไว้เล่นกับไลล่าก่อนแล้วกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาสุ่มให้ดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่คิดจะสุ่ม บอกเลยว่าปืนและตัวละครใหม่ของผมมันออกยากมาก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าหากชื่นชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยล่ะ บ๊ายบายครับ